โอ้เป็นระดับสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ทุกข์คนที่รู้แจ้งแล้วมาบอกว่ามันทุกข์เนี่ยนี้คือทุกข์เนี่ย แต่พวกเราได้ยินกี่ครั้งแล้ว นี่คือการค้นพบ ที่ยิ่งใหญ่จากบารมีสี่อสงไขยแสนกัปมาเพื่อจะบอกเราว่าสิ่งนี้คือทุกข์ทีนี้เราได้ยินเข้าหูกันจน ตื่นกันหรือยังเนี่ย ว่าตัวเราคือตัวทุกข์เนี่ย โอ้บุคคลผู้ชื่อว่าพุทธะเกิดที่นี่เหรอที่ไหนที่ป่าใช่ไหมเกิดที่ป่านี่สะดวกสบายหรือยุ่งยากยุ่งยากนะ ไม่ใช่ง่ายนะเกิดที่ป่า ทุกข์ไหม ทุกข์ต้องเหนี่ยวกิ่งไม้สาละ เจ็บปวดคลอดออกมา การคลอดในที่ที่ไม่พร้อมไม่เพียงพอเนี่ยทุกข์นะไม่ใช่ไม่ทุกข์นะเกิดอยู่ในป่าตรัสรู้ด้วยความทุกข์หรือความสุข ทุกข์ พอบำเพ็ญทุกกิริยากาลกิริยาใหม่ๆ มีความทุกข์ แสดงปฐมเทศนาก็แสดงทุกข์ ปริพานเดินจากเมืองราชคฤห์ไปถึงเมืองกุสินาราเนี่ย ก็ด้วยความทุกข์ แล้วไปปรินิพพานในป่าเมืองเล็กๆโอ้โหพระองค์เกิดที่ตรงนี้ตรัสรู้ที่แห่งนี้ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ทุกข์ ไม่ตรัสรู้อย่างอื่นนะ ฉะนั้นในความหมายของพระอาจารย์คือเราจะรักษาพระศาสนาไว้อยู่ในรูปรอยของ เพียงแค่ประเพณีค่านิยมทางสังคมหรือ คือเราเติบโตมาในสังคมแบบนี้ เราก็ต้องบอกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่สำคัญใช่ไหมล่ะ แต่อย่าลืมนะว่าพระพุทธองค์เนี่ย เวลาสอนธรรมะเนี่ยพระองค์สอนธรรมะเป็นกลางนะ และหลักคำสอนพระองค์ทำให้สามารถรู้แจ้งด้วยนะ บรรลุธรรมได้ด้วยนะคือไม่ใช่แค่สอนกันเฉยๆว่านี้ทุกข์นะสอนด้วยว่าเหตุของทุกข์เป็นอย่างนี้นะ การดับทุกข์มันดับอย่างนี้นะคือไปดูว่ามันดับอย่างเงี้ยมันดับเป็นสิ่งที่ดับไปตามธรรมชาติของมันนะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ เราเข้าไปรู้ไปเห็นนะว่ามันเกิดมันดับอย่างนี้นะ บอกอย่างเงี้ยทุกขั้นตอนนะมีขั้นตอนด้วยเรารู้เห็นอย่างเงี้ยแหละจะเกิดสัมมาสังกัปปะวาจากัมมันตะขึ้นมา จะเกิดเป็นสัมมาสมาธิเป็นสัมมาญาณะเป็นสัมมาวิมุตติ คำสอนของพระองค์ถ้าเรารู้และเข้าใจเส้นทางและหนทางเป็นอย่างดีเนี่ยมันรู้แจ้งมันรู้แจ้งได้ไม่ใช่รู้แจ้งไม่ได้รู้แจ้งในชีวิตชาตินี้นะไม่ใช่รอชาติต่อไปได้ด้วยคือชาติหน้าก็เป็นไปได้อยู่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่าถ้าคนที่อุปนิสัยพร้อมแล้วเนี่ย มันสามารถรู้แจ้งในชาตินี้ได้การรู้แจ้งในชาตินี้มีประโยชน์ยังไงเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าสามารถบอกคนที่อยู่ด้วยกันในโลกมนุษย์เนี่ยได้ แต่ถ้าสวรรค์เนี่ยตายไปแล้วถึงจะไปเกิดบนสวรรค์แล้วกลับมาบอกคนมาบอกได้ไหมล่ะ มีใครไปสวรรค์แล้วกลับมาบอกเรามีไหม ยังไม่มีเลยสักคนใช่ไหมต้องตามไปถึงจะรู้ว่าได้ไปเกิดหรือไม่ไปเกิด นรกก็มีใครมาบอกเราแต่พระนิพพานเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งคือมีผู้รู้ได้ในขณะชีวิตปัจจุบันเนี่ยแล้วบอกเราได้ด้วยในชีวิตปัจจุบันเนี่ย ด้วยกระบวนการและวิธีการนี้ แล้วก็ไม่มีวิธีการอื่นใดจะบอกวิธีการนี้เนี่ยอันเดียวกันเนี่ยมันเป็นสัจจะที่เรียกว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาก็คืออริยมรรค เป็นเส้นทางเดียวนี้เท่านั้นไม่มีเส้นทางอื่น อย่างเงี้ย ที่จะนำเราไปสู่ความหลุดพ้น นี่แหละหลักการที่พุทธศาสนาเนี่ย จึงสอนคนไม่ใช่ว่าสอนพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูแต่สอนคน คนที่เป็นคน หรือสอนเทวดาได้เทวดาได้ฟังอริยสัจสี่ก็บรรลุธรรมเหมือนกัน หรือมีมนุษย์ต่างดาวมา แล้วถ้าเข้าใจเนื้อความอันนี้ได้มนุษย์ต่างดาวก็ไปนิพพานได้ ถ้าเขาเข้าใจนะ จริง ถ้าเขาเข้าใจ แต่สัตว์เดรัจฉานนี่ปิดเลยสัตว์เดรัจฉานไม่เข้าใจ ปิดกั้นเลยจะนั่งฟังอยู่100 ปีก็ไม่เข้าใจอริยสัจนะ พวกเราอย่าให้ถึง100 ปีก็แล้วกัน